นะเข้ามาสู่ paper โทษนะครับ ก็จะเป็นแบงค์นะครับ result ของ SCB ก่อน SCB ไตรมาสสี่เนี่ยกำไร หมื่นหนึ่งพัน ล้าน ก็บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่ง Q on Q เนี่ยถือว่าดีกว่าที่เราคาดนะครับ เพราะว่าแล้วก็ที่เคยกังวลกันว่าไตรมาสสี่จะมีพวก book สำรองอะไรเงี้ย ก็เหมือน SCB จัดการได้ค่อนข้างดี OPEX ก็ต่ำกว่าคาดนะครับ อย่างที่เรารู้ว่า SCB เนี่ยลงทุนเรื่อง ไอ ที จริงๆ ค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่ก็เหมือนกับว่าเขาลงทุนมาก่อนหน้านี้ละ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนไม่ได้มากขึ้นไปจากตรงนี้เท่าไหร่ ส่วน นิม เนี่ย <coughs> มองไปปีนี้เนี่ยจริงๆ ภาพรวมของปี สองสาม เนี่ยค่อนข้างจะดีอยู่แล้ว แต่ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะตั้งเป้า นิม ที่สูงขึ้นนะครับ เป็น สามจุดเจ็ด ถึง สามจุดเก้า ซึ่งปี สองสาม สองสาม อยู่ที่ สามจุดเจ็ดสาม ก็ถือว่ายังมองเติบโตนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีสภาวะเรื่องการลดดอกเบี้ยที่อาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ก็ทำให้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของ SCB ที่เขาตั้งเป้าไว้นะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยจะมีการควบคุมค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ต้นทุนต่อรายได้ก็จะกลายเป็น สี่สิบสามถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็มองใกล้ๆตรงนั้นนะครับ ประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบสาม กว่าๆส่วน Credit Cost ซึ่งหลายๆคนกังวลกันตอนช่วงปีที่ผ่านมาว่าอย่างไอตัว ธุรกิจใหม่ๆเขาเนี่ยมันก็จะมีการตั้งสำรองเยอะอะไรแบบนี้ ตอนนี้เขาก็มองเป้าที่เริ่มทยอยลดลงมานิดหนึ่งละ ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ bip นะครับ เราคาดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งก็ถือว่าเราเป็น High End
อืม
คาดทางด้านสูงไว้นะครับ ก็เป็น Conservative ไว้ แต่ว่าปีนี้การเติบโตของพวกพอร์ตเงินกู้ก็จะมาจาก Auto Loan แล้วก็ Card X นะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจใหม่ในเฟสสอง ก็ต้องยอมรับว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่เขามาเน้นโฟกัสธุรกิจเฟสสองเขาละ เฟสแรกก็คือธนาคารปกติ เฟสสองก็จะเนี่ย Auto กับ ตัว Card X เนี่ยจะเป็นตัวหลักที่เขาจะมาชูโรงในปีนี้นะครับ ก็ถือว่าเรามาดูกันเพราะก็แผนเขาเนี่ยคือ ห้า ปีเนี่ยพวกนี้จะเป็นกำไรที่เป็นกอบเป็นกำให้กับเขาตอนนี้มันเป็นแค่ประมาณสักถ้าจะไม่ผิดประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ของของ total เท่านั้นเอง แต่ว่าอนาคตก็มีโอกาสที่เติบโตไปได้มากนะครับ ตัวนี้เราก็ยังเป็นหนึ่งใน top pick ของเรานะครับ ก็ยังให้ target ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แนะนำซื้อนะครับ อีกตัวซึ่งเป็นไฮไลท์เลย ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ เซอร์ไพรส์ตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ TTB นะครับ TTB เนี่ยกำไรไตรมาสสี่เนี่ยประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน ล้านนะครับ บวก สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็บวก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ก็ดีกว่าที่เราและตลาดคาดพอสมควรเลย แต่ว่าประเด็นไฮไลท์เนี่ยธุรกิจของเขาในปี สองสาม เนี่ยโอเค ถือว่าจัดการได้ดี
อืม
แต่มองอนาคตไปเริ่มปีนี้นะครับ เขามีการบันทึกภาษีกลับเป็นรายการพิเศษจากการที่ปิดตัว T-Bank ไปนะครับ <coughs> ก็มีจำนวนเนี้ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่ ห้าพันห้าร้อย ล้าน ถามว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันจะทำยังไง ก้อนนี้จะเป็นลักษณะของการเครดิตภาษีคืน
อืมแปลว่าที่ผ่านมาเขาจ่ายภาษีเกินไปหรือเปล่า
นะครับ ปกติ อ่าไม่ T-Bank มันเหมือนกับว่าปิดไปแล้วมันจะมีส่วนเกินแล้วก็เป็นขาดทุนที่ค้างอยู่
อืม อ๋อ
ก็ทำให้เอาขาดทุนตรงนั้นน่ะมาสะสะสมมาแล้วก็มาล้างมาล้างตัวภาษีได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คืออาจจะจ่ายภาษีปกติไปพอขาดทุนก็มาเครดิตกลับ
ครับ อืม
ซึ่งปกติ TTB เนี่ยแต่ละปีจะจ่ายภาษีประมาณ สี่พัน ล้าน อย่างนี้ถ้ามีประมาณเกือบเกือบ หมื่นหกพัน ล้านเนี่ยมันก็จะเครดิตภาษีไปได้ประมาณสัก สี่ ปีเลย แปลว่านับจากปี สองพันยี่สิบสี่ ไปเนี่ยภาษีเป็นศูนย์ ก็ทำให้
อืม
save ไปได้ สี่พัน ล้าน บวกกลับเข้ามาในกำไรของเขาได้เลยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นกับ TTB ทำให้ภาพรวมของเรียกว่าธุรกิจก็ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งอยู่ละ บวกกับการเครดิตภาษีได้คืนเนี่ยก็ทำให้กำไรของ TTB จะก้าวกระโดดในอีก สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็พวก coverage ratio อะไรต่างๆก็ไม่ได้มีปัญหา ถึงแม้ว่าจะมองเรื่อง นิม เนี่ยลดลงมานิดนึง แต่ก็ต้องยอมรับว่า TTB เขาเป็นแบงก์ขนาดเรียกว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างเล็กละกัน มันก็เลยแปลว่าการแข่งขันอะไรต่างๆ อาจจะต้องมีมีเรียกว่าโปรโมชั่นอะไรค่อนข้างเยอะนิดนึง นิมก็อาจจะสู้แบงก์ใหญ่ไม่ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าภาพรวมก็ยังถือว่าเขาจัดการได้ค่อนข้างดีนะครับ เราก็เลยมีการปรับตัวกำไรแล้วก็ประมาณการทุกอย่างแล้วก็รวมถึง target price เราด้วย TTB TTB ตอนนี้ก็ target price ใหม่นะครับจะอยู่ที่ สองจุดห้า บาท แล้วก็เปลี่ยนคำแนะนำจากที่เมื่อก่อนถือเนี่ยก็เป็นซื้อนะครับ จริงๆช่วงช่วงวันศุกร์เนี่ยก็มีการโปรโมทไปบ้างแล้วว่าเราเรามองในมุมเชิงบวกมากขึ้น แต่ก็เสาร์อาทิตย์ก็คุณฟุกไป work ตัวเลขมาก็ได้ที่ สองจุดห้า บาทนะครับ ซึ่งถือว่าเราก็ตอนนี้เราค่อนข้างจะ bullish กับ TTB นะครับ ก็ตอนนี้เป็นตัว top pick ของกลุ่มแบงก์เลย
อืม
นะครับ
ครับ สี่พัน ล้านนี่ก็เยอะนะครับพี่มนต์ อย่าง ดูอย่างกำไรไตรมาส สี่ นี่ก็ประมาณ
ใช่
สี่ห้าพัน ล้าน เท่ากับว่าได้กำไรมาเพิ่มไตรมาสหนึ่งนะครับตัวเครดิต
ใช่ก็กลายเป็นว่าเขาได้กำไร ห้า ไตรมาสที่ดีกว่าคนอื่น
อืม
<laughs> ได้เปรียบกว่าคนอื่นไปก็เป็นเป็นเป็นถือว่าก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่ามี T-Bank ที่ยัง drag อยู่ แต่พอจบทุกอย่างไปแล้วเนี่ยกลายเป็นเครดิตภาษีคืนก็เป็นผลประโยชน์กับ TTB ไปนะครับ
อืมถ้าเกิดหุ้น TTB ขึ้นเนี่ย แปลว่าอาจจะมีการ trading คู่ขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเป็นตัว ที แคป เพราะว่าเขาก็จะถือหุ้น
อ่า
TTB ด้วยใช่ไหมครับพี่มนต์
ครับใช่ นี่ก็เป็นประเด็นที่อาจจะ pair trade ไปได้คู่กันอะไรเงี้ย
อา
แต่ว่า TTB ก็นะก็ตอนนี้ก็เป็น top pick ในกลุ่มแบงก์ของเรานะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะ positive กับมัน แล้วก็มองแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับคือน่าจะไม่มีแบงก์ไหนที่จะมี growth ในกำไรเนี่ยสู้ TTB ได้ในปีนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นตัวที่เราเชียร์ตอน
แต่ว่าถ้าเล่น เล่นก่อนเนี่ย ข่าวดีแบบนี้เล่น TTB ก่อน
ครับใช่
ใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดสมมุติ TTB ขึ้นเยอะไปหน่อย แล้ว ที แคป ยัง laggard นี่
อ่าใช่
ก็ค่อยไป pair trade สลับกันได้แบบนี้
ครับ อันนี้ก็ถือว่า TTB เป็นตัวหลักที่จะได้ได้ประโยชน์ตรงนี้ไป
อืม
อีกตัวก็เป็น KBANK นะครับ ออกมาเนี่ย miss จากตลาดไปค่อนข้างเยอะเลย ก็ Q on Q ก็ลบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ year on year มันบวก ร้อยเก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าปีที่แล้วนี่มีการตั้งสำรองก้อนใหญ่เป็นหมื่นล้านเลย ก็อันนี้ก็ไม่มีแบบนั้นแล้วนะครับ แต่ว่าหลักๆที่มันแย่ Q on Q เนี่ยก็เหมือนกับตอน บี บี แอล เลยนะครับ ก็เป็นการใช้ในเรื่องของ ไอ ที เป็นหลักเลยที่ทำให้ OPEX เนี่ยตัว Operation Expense เนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ ก็พุ่งเป็นประมาณเกือบๆ สองหมื่นห้าพัน ล้านเลย คาดแค่ประมาณไม่ถึง สองหมื่นสองพัน อันนี้ก็บวกเข้ามาเกือบๆ สามพัน ล้าน จากที่เราเคยคาด ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถือว่า ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะจริงๆ KBANK ก็เป็นแบงก์หนึ่งที่ใช้งบในเรื่อง ไอ ที สูงมาตลอด ก็คิดว่าน่าจะ maintain ได้แต่กลายเป็นว่าเหมือนกับเขาก็อาจจะอยากไปต่ออีก step หนึ่งก็ลงทุนเพิ่ม
อืม
แล้วก็อันนี้มันก็โชว์ให้เห็นถึงอย่างหนึ่งที่ว่า <coughs> ธนาคารเนี่ยโดยเฉพาะธนาคารธนาคารใหญ่ในตอนนี้เริ่มสู้กันในด้าน ไอ ที อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็จะเหมือนจะเป็นเป็นสมรภูมิใหม่ ไม่ใช่เมื่อก่อนก็จะแย่งกันเรื่องสาขาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนี้ก็ กลายเป็นว่าต้องมาเรื่องของ ไอ ที กันแล้ว ก็ลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีการตั้งสำรองเพิ่มด้วยนะครับ เป็นหมื่นหมื่นกว่าล้านหมื่นสามพันกว่าล้านเนี่ย แล้วก็พวก coverage ratio อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าต้องแย่ลงเพราะว่า คุณภาพสินทรัพย์ก็เหมือนกับจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็ทำให้ต้องการตั้งสำรองอาจจะสูงขึ้น นิมก็ดีนะครับ บวกมา เจ็ด บิปก็ได้เป็น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์เลยก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ รวมถึง เอฟ วี ที พี แอล เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ เป็นบวกนะครับที่ สี่พัน ล้าน อันนี้เราคาดแค่ สองพัน ก็ถือว่าการลงทุนของเขายังเป็น step ที่ค่อนข้างดีอยู่ แต่ว่าถ้ามองไปปีนี้ไปเนี่ยก็ดูแล้ว KBank เราเตือนมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วที่เราปรับจากจากซื้อเป็นถือเนี่ยก็เพราะว่าแนวโน้มการทำกำไรของ KBank เนี่ยมันเริ่มดูตันๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังกังวลเรื่องการตั้งสำรองของเขานี่แหละว่าอาจจะมีโอกาสตั้งสำรองได้มากขึ้นนะครับนี่ก็เลยเป็นแนะนำถือเหมือนเดิม target หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ สุดท้าย <coughs> KTB ซึ่งเป็นตัวที่ miss เยอะที่สุดนะครับ ออกมาแค่ หกพัน ล้านเนี่ยก็ลบ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year หลักๆเลยเนี่ยเป็นการตั้งสำรองนะครับ ประมาณหมื่นหมื่นกว่าล้านนะครับ ตั้งสำรองหมื่นกว่าล้านเนี่ยก็ จากเดิมที่ประมาณ แปดพัน ล้าน Q on Q ก็ถือว่าตั้งมา ห้าพัน ล้านเลย อันนี้จากบริษัทขนาดใหญ่ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะเป็น ไอ ที ดี นะครับ
อืม
อันนี้ก็ก็ ในเรื่องของที่เราเคยคุยกันไว้ว่า ไอ ที ดี เนี่ยจะมีลักษณะของการกู้เงิน สามหมื่น กว่าล้านกระจายตามแบงก์อะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ก็ชัด เค ที บี เขาก็เริ่มตั้งไปก่อน อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันว่าแบงก์อื่นจะมีประเด็นนี้หรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ก็ KTB ก็จัดการไปก่อนนะครับ เอ็น พี แอล เขาก็ เป็น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นสูงสุด เราเชื่อว่ามีโอกาสที่จะตั้งเพิ่มกว่านี้อีกนะครับงั้นแนวโน้ม KTB เองก็ดูดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ครับ อืม
นี่ก็เลยเรียกว่าเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในช่วงในในงบไตรมาสสี่แล้วก็อาจจะ ยืดไปถึงช่วงต้นปีนี้ด้วยนะครับก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นเรื่องเนี้ยตัวนี้ก้อนนี้ที่อาจจะมีปัญหานะครับ เราก็ยังแนะนำแค่ถือนะครับ ก็ target ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม บาทเท่านั้นเองสำหรับ KTB นะครับ โอเค อ่ามีอีกตัวหนึ่งนะครับ KTC เนี่ยก็ประกาศงบวันศุกร์เหมือนกันนะครับไตรมาสสี่ออกมา หนึ่งจุดแปดเจ็ด พันล้านก็บวก สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q บวก เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ดีดีกว่าเราที่เราดีกว่าเราและตลาดคาดนิดหน่อย แต่ถามว่ามันเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมาก อย่างที่เคยคุยไปว่า KTC จะเหมือนกับ มันมัน peak ไปแล้ว แล้วมันก็เต็มที่ก็คือเป็นแค่คงที่ของมันไปนะครับ ทั้งปีกำไร เจ็ดพัน ล้านเนี่ยก็บวก สามเปอร์เซ็นต์ year on year ตามคาดก็ไม่ได้มีอะไรเป็น เซอร์ไพรส์มาก จะมีนิดนึงก็คือ เอ็น พี แอล เนี่ยก็ลดลงเหลือแค่ประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก สองจุดสองสี่ นะครับ ก็มีการจัดการสินทรัพย์ที่ดีขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วก็รวมถึงการเงินกู้เนี่ยก็ดูเติบโตได้ค่อนข้างดี บวกกับต้นปีนี้เนี่ยจะได้ประโยชน์นิดนึงก็จาก e-refund เพราะว่า e-refund ที่มาเป็นต้นเดือน เอ่อ ต้น ต้นปีก็คือมกราถึง สิบห้า กุมภาเนี่ย การใช้จ่ายในเรื่องของบัตรเครดิตอะไรพวกนี้มันก็เลยสูงขึ้นนะครับ บางคนก็ไปซื้อสินค้าที่เป็นชิ้นใหญ่มากขึ้น ก็ใช้บัตรเครดิตเยอะขึ้น อย่างเงี้ยก็ คิว หนึ่ง ก็เลยดูน่าจะค่อนข้างโอเคนะครับ เราก็แนะนำซื้ออยู่นะครับ ตัวนี้ก็ target ที่ เจ็ดสิบห้า บาท แต่ก็อย่างที่เรียนก็คือมันไม่ได้มีประเด็นแบบอะไรที่หวือหวาขนาดนั้นแล้ว ก็เป็นค่อนข้างทรงตัวไปนะครับ
อืม ครับ แล้วก็ขอโปรโมตนิดหนึ่งนะครับผม โปรโมตให้ตลาดด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเก้า วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับผม
ยี่สิบแปด
อ่า ยี่สิบแปด ขออภัยครับ ก็จะมีงาน ที เฟก ครั้งใหญ่นะครับ ต้อนรับปีมังกรทองปีนี้นะครับ
อืม
ก็
อืม
อ่า ชื่อหัวข้อน่าสนใจนะครับ ก็คือจะเป็นคว้าโอกาสทำกำไรนะครับ เสริมพอร์ตแกร่งด้วย ที เฟก นะครับ อันนี้ก็ที่ตลาดหลักทรัพย์ หอประชุม สุกรีแก้วเจริญนะครับ ชั้น สาม นะครับ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
อืม
ซึ่ง ทิสโก้ เราก็ไปเปิดงานที่นั่นด้วยนะครับพี่มนต์
ครับ
ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ สำหรับลูกค้าที่เปิดบัญชีในงานนะครับผมก็รับต่อที่หนึ่งเนี่ยเป็นกระเป๋าผ้าแคนวาสเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิด เอ่อ เอกสารครบนะครับ ตามเงื่อนไขเนี่ยก็ต่อที่สองรับเป็นบัตรโลตัสนะครับ มูลค่า หนึ่งร้อย บาทนะครับ ต่อ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์นะครับ อันนี้ถ้าไปที่งานเนี่ยเปิดหุ้นด้วยก็ได้นะครับผมกองทุนก็ได้นะฮะ
อืม ครับ
ทีเฟก ด้วยก็ดีนะครับผม อันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะมี เอ่อ วิทยากรมาให้ความรู้ในการลงทุนมากมายเลยนะครับ
ใช่ไม่ใช่แค่ ไม่ ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะบูธมาเปิดบัญชีอะไรอย่างนี้
อา
แต่ว่าในหอประชุมเองก็จะมีเรียกว่ามีกูรูของ ที เฟก เนี่ยมาให้ความรู้มาให้รายละเอียดค่อนข้างเยอะเลย งานแบบเห็นตารางคร่าวๆแล้วแน่นมาก ตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่โมงนะครับ ถ้าไงใครว่างๆเนี่ยอยากให้เข้าไปฟังกันนะครับ เพราะจะได้ความรู้เรื่องของ ที เฟก เพราะมันจะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งในการที่เราสามารถที่จะทำกำไรได้นะครับ
ใช่ครับ ยิ่งสภาวะตลาดแบบนี้เนี่ย การที่มี ที เฟก เข้ามาด้วยนะครับก็สร้างกลยุทธ์การลงทุนทำกำไรได้ในหลาย
อืม
ๆ สภาวะตลาดนะครับผม
เหมือนมันจะเป็นสำหรับ hedging ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
นะ อันนี้ก็เรียนเชิญนะครับ เจอที่ตลาดวันที่ ยี่สิบ